สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆ หลังจากที่ <coughs> กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง ก็ได้มาอยู่ใต้เถียงพี่น้อง ใต้เถียงพี่น้อง คือเถียงพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง มารับลมเย็นๆ อยู่ใต้เถียงพี่น้อง นอนเปลพี่น้อง นอนเปลพี่น้อง มีหยังเฮ็ดพี่น้อง ว่าง <laughs> ว่างหลายพี่น้อง ถ้าหว่านข้าวพี่น้อง ถ้าหว่านข้าวช่วงนี้พี่น้อง ตากดินพร้อมพี่น้อง งานเฮามีส่ำนี้แหละพี่น้อง ตากข้าว หว่าน อันหยัง ตากดินอยู่เฮานาที่เฮาไถไว้นะพี่น้อง ตากให้มันได้พอจักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง จั่งสิหว่าน ก่อนฝนสิตกลงมาพี่น้อง ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมันสิเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง มันซุ่มแล้วสิเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดให้ดินเย็นมันเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้อง ข้าวเฮาสิบ่เกิด เพราะว่านาเฮานี่มันรับน้ำบ้านหลายนะพี่น้อง เฮาต้องหว่านก่อนไว้นะพี่น้อง ถ้าฝนตกมามันก็สิบ่เสียหายหลายนะพี่น้อง เฮาต้องหว่านแต่เนิ่นๆ แบบดิน ฝนตกมาสักสองเทื่อก็เลยไถฮุดไว้เลยพี่น้อง ไถฮุดมาไว้เลย ดินอ่อนๆ ไว้ มันก็ตากดิน ตากดินไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิหว่านแล้วพี่น้อง บาดหว่านข้าว ฤดูเฮ็ดนาหว่านข้าวใหม่แล้วพี่น้อง ก็บ่มีหยังเนาะ หว่านข้าวแล้วก็คือแล้วไปเลยนะพี่น้อง ก็ว่างอีกคือเก่าพี่น้อง มันบ่คือดำนา มันบ่คือแบบสมัยแต่กี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนตกน้ำ มีน้ำตกกาจั่งซี้นะพี่น้อง มีน้ำตกกาหว่านกา คุมื้อมันหว่านแห้งเอาก็ได้พี่น้อง มันบ่ได้ดำนาคือแต่เก่า มันหว่านเอา หว่านสบายพี่น้อง สบายแล้วก็ข้าวเฮาก็คือส่ำเก่านะพี่น้อง ส่ำเก่าแล้วก็หม่องใดบ่งามเฮาต้องใส่ฝุ่น เอาฝุ่นไปลงไว้นะพี่น้อง หม่องใดข้าวบ่ขึ้นจั่งซี้นะ มันจุดตามจุดตามหยัง เอาฝุ่นขี้ไก่ไปใส่ไว้พี่น้อง ใส่ไว้ ปรับไว้ โอ้ ขี้ไก่ขี้งัวขี้หยังก็ได้บางๆ ไว้ เฮาจั่งมาอันอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง มันจั่งแบบมาใส่ปุ๋ยเพิ่มอีกเทื่อหนึ่ง เฮ็ดนาคุมื้อมันก็สำบายขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปดำ บ่ต้องไปหลกกล้า บ่ต้องไปอิหยัง ท่าน้ำท่าหยัง คุมื้อนี้หว่านแห้งเลยก็สบายคุมื้อ หว่านแล้วก็ตัด รอตัดข้าวเทื่อเดียว ช่วงตุลานี่ก็แล้วแล้วพี่น้อง จบแล้ว ก็รอท่าผลผลิตละ ใช้เวลาดนเติบอยู่พี่น้อง แต่ละปีก็ได้ บ้านนี้ก็ หลังจากหว่านแล้วเนาะพี่น้อง ก็ท่าเนาะ ท่ารอให้ฝนตกลงมาเซอเด้พี่น้อง บ้านนี้หว่านแล้วไหม ให้ฝนตกลงมาเซอ ตกลงมาเซอแล้วให้ข้าวมันป่งว่าเนี่ยพี่น้อง ฝนตกข้าวมาป่ง ถ้าเฮาไปหว่านช่วงมีน้ำโลดมันสิข้าวบ่เกิดนะพี่น้อง เฮาต้องหว่านผง หว่านแห้งนะพี่น้อง ข้าวมันยังเกิดพี่น้อง ถ้าไปหว่านช่วงมีน้ำมีในเนี่ย ข้าวมันบ่เกิดพี่น้อง มันบ่งามนะพี่น้อง เกิดอยู่ แต่ว่ามันสิคล้ายๆ กล้านะพี่น้อง คล้ายๆ กล้า กล้าที่เฮาหลกลงมาดำนะพี่น้อง มันสิบ่ต่างกันอยู่พี่น้อง อันนี้ถ้ารออีก 2 มื้อ 3 มื้อนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาตากดินได้ 3 มื้อ 3 มื้อนี่แหละพี่น้อง อีกมื้ออื่นมื้อฮือเฮาก็หว่านเลย เพราะว่าเฮาไถกลบแล้ว เฮาก็ไถกลบ เฮาก็หว่าน หว่านแล้วก็มาปั้นมาเด้อพี่น้อง หว่านข้าวแล้วเบิด รถเขาสิมาปั้นมัน เฮาต้องหว่านข้าวแล้วก่อน มันรถเขาสิมาปั้น คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง มันออกมาเนี่ย แต่ในบ้านมันฮ้อนหลายพี่น้อง เปิดพัดลมมันก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ มันรับลมเย็นๆ อยู่ แต่ตารางเที่ยงนะพี่น้อง อากาศถือว่าลมตลอดเวลาอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ปานใดพี่น้อง ลมเย็นดีอยู่พี่น้อง ลมพัดตลอดเวลาอยู่ ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงหยังก็ไคแน่พี่น้อง มีลมอยู่ บ่ฮ้อน อากาศก็ลมตลอดเวลาธรรมดาอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องไฮ่เรื่องนาพี่น้อง การเฮ็ดนาแล้วว่านี่ การเฮ็ดนา การดูแลไฮ่นาแล้วว่านี่พี่น้อง ส่วนปลูกเฮาก็ปลูกอยู่พี่น้อง ปลูกพอได้กินอยู่พี่น้อง ปลูกผักอีตู่ไป ผักอันนั้นไป เฮาก็รอพริกไป พริกเฮาก็เกิดละ เก็บกินได้ละ เฮาก็รอพวกที่ยังที่ทันได้เฮ็ดลงนะพี่น้อง ก็ว่าสิไปปลูกอยู่เทิงอยู่ ไถดินขึ้นไปเทิง ดินเขาปรับมานะพี่น้อง เอาขี้ดินขึ้นไปเทิงนูน ก็สิปลูกอยู่ ถ้าฝนตกมาแล้งๆ พี่น้อง สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงอยู่ เพราะว่าไถดินไฮ่นาน่ะขึ้นไป คูนไว้เทิงอีกนะพี่น้อง ให้มันสูงอีก ปรับดินอีก คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องไฮ่เรื่องนาส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่มีหยังมากมายเลย อยู่เปนอนรับลมใต้เถียงนา เย็นๆ พี่น้อง ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ นอนเว็นก่อนพี่น้องบ้านเนี่ย